สิบ ประโยชน์ของมะขาม ทางด้านสมุนไพรและการดูแลสุขภาพ สรรพคุณดีๆ ถ้าหากคุณรับประทานมะขามเป็นประจำครับ มะขามไม่ว่าจะเป็นมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวาน ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ใกล้เคียงกันครับ ในการช่วยดูแลสุขภาพ ซึ่งบอกได้เลยว่าได้รับความนิยมมากมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเกิดซะอีก ซึ่งตามตำราแพทย์แผนไทย ถ้าหากคุณรับประทานมะขามเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ในการดูแลและบำรุงสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ มีประโยชน์ทางอ้อมในการช่วยขับถ่าย มะขามนั้นมีประโยชน์มากครับ ถือได้ว่าเป็นยาระบายแบบอ่อนๆ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาท้องผูกได้ และยังสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับอาการขับถ่ายลำบาก วิธีการรับประทานมะขามก็รับประทานอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ฝักก็ช่วยได้แล้วครับ สอง ครับ บรรเทาอาการไอและขับเสมหะ การใช้มะขามเพื่อประโยชน์ดังต่อไปนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เพราะในมะขามมีวิตามินซีที่สูงมากครับ ซึ่งสามารถช่วยขับเสมหะ และทำให้ลำคอของคุณนั้นชุ่มคอมากยิ่งขึ้น ลดอาการอักเสบ และสามารถบรรเทาอาการระคายเคืองได้อีกด้วย สาม ครับ มีส่วนช่วยทางอ้อมบรรเทาอาการเลือดออกตามไรฟัน วิตามินซีในมะขามเป็นสิ่งที่สำคัญ สามารถช่วยบรรเทาอาการเลือดออกตามไรฟันได้ และยังมีประโยชน์มาก ซึ่งสามารถทำให้คุณนั้นมีเหงือกที่แข็งแรงเมื่อรับประทานเป็นประจำครับ มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านกระดูกและฟันไม่ค่อยแข็งแรง ขอแนะนำการรับประทานมะขามเป็นประจำครับ โดยเฉพาะมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยว จะมีวิตามินซีที่สูงมาก จะทำให้ดูดซึมแคลเซียมนำไปใช้บำรุงกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดี เพียงแค่รับประทานอย่างน้อยวันละฝักหรือว่าสองฝักก็สามารถช่วยบำรุงร่างกายและสุขภาพของคุณได้แล้วครับ ห้า มีประโยชน์มากในการช่วยขับลม สำหรับท่านใดมีปัญหาสุขภาพและท้องอืดหรือว่าแน่นท้องเป็นประจำ ขอแนะนำให้รับประทานมะขามครับ จะมีประโยชน์มากในการช่วยขับลม หก มีประโยชน์ในการดีท็อกซ์ลำไส้ เพียงแค่รับประทานมะขามเล็กน้อยเป็นประจำ สามารถช่วยดีท็อกซ์ของเสียตกค้างและอุจจาระออกจากลำไส้ได้ครับ เจ็ด บรรเทาอาการเรื่องกรดไหลย้อน สำหรับท่านใดมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน ขอแนะนำให้คุณรับประทานมะขามหลังจากการรับประทานอาหารเป็นประจำ มันจะสามารถช่วยในการย่อยได้ และปรับสมดุลของร่างกาย ทำให้กรดไหลย้อนของคุณนั้น อาการจะทุเลาลง และบางครั้งอาจจะหายไปเลยครับ แปด ลดอาการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร สำหรับใครที่มีอาการติดเชื้อหรือมีอาการทางด้านแผลในกระเพาะอาหาร เราจะสามารถเสริมสร้างสารต่อต้านอนุมูลอิสระได้เพียงแค่รับประทานมะขามเป็นประจำครับ และยังมีประโยชน์มากสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ซึ่งสามารถทำให้อาการแผลนั้นดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่รับประทานเป็นประจำ เก้า ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับ ภูมิคุ้มกันคุณจะสูงมากยิ่งขึ้น เมื่อรับประทานมะขามเป็นประจำ จะไม่เป็นไอ หวัด หรือว่าเป็นไข้ง่ายกว่าปกตินั่นเอง และ สิบ ครับ อย่างสุดท้ายนั่นคือช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่า และกระตุ้นการเกิดเซลล์ผิวใหม่ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการมีผิวขาวกระจ่างใส ขอแนะนำให้รับประทานมะขามเป็นประจำ มันจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณโดยรวม และทำให้เซลล์ผิวของคุณนั้นเปล่งปลั่งและสดใสมากยิ่งขึ้น เป็นไงบ้างครับ ประโยชน์ของมะขามในครั้งนี้ ถ้าหากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ